บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ มีอานุภาพ มีความ ละเอียดปรุงอยู่ตลอดทำให้ ค้นพบ ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่ปรับความละเอียดอยู่ตลอด สามารถพัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมด ที่ค้นพบ โดยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีความละเอียดมากเข้าไปเรื่อยๆ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ สังเกตอย่างละเอียด รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ สุขสงบร่มเย็น เจริญรุ่งเรือง สำเร็จ ในการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการประกอบธาตุ ให้เป็นส่วน ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่ ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เดินทาง ไปตาม ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ขยาย ขอบเขตรุกเข้าหา ทำกิเลสโลภโกรธหลง เป็นโอกาส ในการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งทำให้ ความเป็นยังอยู่ ของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ความเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ที่อยู่ในสภาวะ ของการรุกเข้าหา ทำกิเลส ได้เป็นปกติตลอด ทำให้ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในกิเลส รวบรวมรักษาเฉพาะบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น รักษาความเป็นปกติ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ความเป็นปกติ ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม แต่ละส่วน รวมกันอยู่ ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน สร้างเสริมตัวเองสร้างเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อการรุกเข้าหา ทำกิเลสโลภโกรธหลง ในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดเป็นการไหลเวียนของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมทั้งส่วนละเอียดสุด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปยังส่วนที่หยาบสุด ที่เป็นส่วนของธาตุ ที่เป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปยังส่วน ที่มีธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นการไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งที่ละเอียด กว่า ตำแหน่งของกิเลส เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยไม่ประมาท ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำได้สมบูรณ์ จากส่วนละเอียดของธาตุ ครอบคลุมไปยังส่วนหยาบของธาตุ ทำให้การรุก ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาธรรมกิเลส ที่อยู่ในส่วนหยาบของธาตุ เกิดขึ้น อย่างปลอดภัยไม่ประมาท มีความก้าวหน้าในการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มีมาก ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไม่ได้รับรู้อย่างสมบูรณ์ ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ครอบคลุม นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมะ นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทาง ไปตามท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ที่อยู่ในท่อ ทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่มีมาก เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ในเวลาที่รวดเร็ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้อยู่ในสภาวะปกติของการรุกเข้าหาธรรม กิเลส เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากวงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เป็นทานศีล สมาธิปกติ ทำให้ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น กิเลส โลภโกรธหลง ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการเกิดของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการประกอบขึ้นของธาตุ เป็นส่วน ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการรุก ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเข้าหากิเลสโลภโกรธหลง เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิด เป็น ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ท่าน อดทนคือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ นำให้เราได้รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับ ครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ